สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมายำปูม้านะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นปูม้านะคะ ปูม้าสดๆอยู่เลย แล้วก็ จะเป็นน้ำปลาร้า นี่จะเป็นน้ำเชื่อมนะ น้ำเชื่อมอันนี้สีใสนะคะ เพราะว่าพี่หอมใช้น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็นี่จะเป็นหอมแดง แล้วก็กระเทียม เป็นมะม่วงเปรี้ยวนะคะ สับๆ แล้วก็นี่จะเป็นพริก มะนาว ผงชูรส น้ำปลา แล้วก็จะเป็นโซดานะคะ โซดาแช่เย็น เดี๋ยวเราจะเอามาแช่ปูนะ เดี๋ยวเราจะมาล้างปูกันนะคะ เนี่ยจะเป็นปูตัวผู้นะ เนี่ยเอาตรงนี้ออกก่อนนะคะ จากนั้นเราจะมาตัดนะคะ จะมาตัดไอ้แหลมๆนี่ออก จากนั้นเราจะมาแกะนะคะ แล้วก็จะตัดตรงนี้นะคะ ตัดกระดองทั้งสองข้าง ตรงนี้เป็นนมนะคะ เนี่ยนมนะคะ เราก็จะเอาออก แล้วก็ ตรงปากเขาด้วยค่ะ นี่ค่ะ ปูที่เราล้างทำความสะอาดแล้วนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมา ตัดครึ่งนะคะ นี่ก็จะเป็นโซดานะ เราก็จะเอาโซดา เขย่านิดนึงนะคะโซดา ใส่ไปทั้งขวดเลย จะแช่ไว้สักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปแช่ในตู้เย็น จากนั้นจะเอากระเทียมโขกนะคะ โขกกับพริก กระเทียมเนี่ยแล้วแต่นะคะ ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แล้วก็จะเอาพริกนะคะ อันนี้พี่หอมใช้พริกแห้งนะ ใครจะใช้พริกสดอะไรก็ได้นะ อันนี้พี่หอมใช้พริกแห้ง จากนั้นเราจะมาทำน้ำยำกันเลยนะคะ จะใส่พริกที่ตำไว้นะ นี่จะเป็นน้ำเชื่อมนะคะ แล้วก็น้ำปลา ประมาณนี้เลยนะ น้ำปลา บีบมะนาวนะคะ ผงชูรสนะ นิดนึง นี่จะเป็นน้ำปลาร้านะคะ ก็จะได้น้ำยำอย่างนี้แล้วนะคะ ใส่ หอมนะคะ หอมที่เราหั่นไว้ เสร็จแล้วขอชิมนิดนึง โอเคค่ะ เค็มนิดหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเราเติมมะม่วงลงไปก็จะพอดี นี่จะเป็น ปูที่เราไปแช่โซดาแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาใส่ จะเป็นมะม่วงนะคะ จะใส่มะม่วงลงไป เรียบร้อยแล้วนะคะยำปูม้าค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ